สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่หอสมุดกลางสำนักวิทยาบริการนะครับ และวันนี้จะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งภายหลังเปิดภาคการศึกษานะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะครับ ก็มีการ เรียนแบบผสมผสานนะครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออนไซต์นั่นเองนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันครับ และท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปภายในห้องบริการสื่อโสตนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะครับ ห้องบริการสื่อโสตก็จะมี นักศึกษานะครับมาเรียนออนไลน์ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับ นี่คือกลุ่มนักศึกษานะครับ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับ เอาถือไมค์หน่อยครับ ชื่อหน่อย ชื่ออะไรครับ คณะอะไรครับน้อง
ชื่อนางสาวรุ่งทิวากองค้าคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ชื่อเล่นน้องอะไรครับ
น้องแก้วค่ะ
น้องแก้ววันนี้มา เรียนออนไลน์ ถือว่าเป็นวันที่2ใช่ไหม
ค่ะ
เปิดภาคเรียน เมื่อวานนี้เป็นยังไง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ เมื่อวานเรียนในห้องเรียนค่ะ
อ๋อเรียนแบบผสมผสานใช่ไหม
ค่ะ
ได้เจอเพื่อน แต่วันนี้เป็นแบบ ออนไลน์
ออนไลน์
ครับ เป็นยังไงเรียนออนไลน์กับเรียนแบบในห้องนี้เป็นไงบรรยากาศแตกต่างกันไหม
ต่างกันค่ะ
ชอบแบบไหน
ชอบในห้องค่ะ
ชอบในห้องใช่ไหม แล้วตอนนี้เรียนวิชาอะไร
ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนอีกคนพูดหน่อยครับ เดี๋ยวไม่หันไม่ ครับผม น้องอะไรครับ
เต๋าค่ะ คณะนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์นะครับ เป็นไงเรียนออนไลน์วันนี้
ก็สนุกค่ะ
สนุก ทำไมวันนี้มาที่ห้องสมุด
Wi-Fi เร็ว
<laughs> ไม่ก็สะดวกกว่ามั้งค่ะ
สะดวกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เป็นไง ห้องสมุดเป็นไงบ้างที่นั่งอะไรต่างๆสะดวกสบายไหม
สะดวกค่ะสบาย
อ่าฮะครับ
คนไม่เยอะด้วยค่ะ
แล้วกลุ่มเราที่มาด้วยกันนี่รู้จักกันหมดไหม
รู้จักกันหมดเลยค่ะ
รู้จักก่อนหน้านี้เหรอครับ
ค่ะรู้จักกันก่อนหน้านี้ค่ะ
รู้จักผ่านช่องทางไหนครับ
อ๋อเคยเรียนโรงเรียนมัธยมด้วยกันค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มเดียวกันก็เลย
ค่ะ
มาจากหลายคณะใช่ไหม จาก
ค่ะก็
เพื่อนจากคณะอะไรบ้าง
คณะบริหารกับศิลปศาสตร์ค่ะ
อ๋อศิลปศาสตร์อ๋อคุยกับศิลปศาสตร์หน่อย
ค่ะ
อันนี้ศิลปศาสตร์สาขาอะไรครับ
สาขาภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
ค่ะ
ครับ วันนี้มาชุดสบายๆใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนเพื่อน
ก็ใส่แล้วค่ะเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานใส่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของการเรียนออนไลน์แล้วเป็นไง
โอเคค่ะ
โอเคอยู่ใช่ไหม
ค่ะ สะดวก
สอนผ่านออนไลน์นี้เป็นไงเข้าใจยากไหม
ก็เข้าใจอยู่ค่ะ ถ้าตั้งใจฟัง
อืม ครับ แล้วก็นอกจากเพื่อนที่มาจากกลุ่มเดียวกันนี้ รู้จักเพื่อนต่างสถาบันบ้างหรือยัง
รู้แล้วค่ะ
จากจังหวัดอะไร
จังหวัดยโส อำนาจ
อ๋อ ของเราล่ะ
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษน้องอะไรนะ
น้องครีมค่ะ
น้องครีมโอเคยินดีต้อนรับสู่ม.อุบลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนสองคนจากไหน สักคนหน่อยสักคนหน่อย ไหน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  สวัสดีชื่อน้องอะไรครับ
น้อง อันค่ะ
คณะอะไรครับ
คณะบริหารศาสตร์ค่ะ
อ๋อบริหารพวกเราจากโรงเรียนอะไรที่
กันทรลักษ์วิทยาค่ะ
กันทรวิทยานะครับ เป็นไงเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการเรียน เป็นไงเข้มข้นไหมภาษาอังกฤษ
เข้มข้นค่ะ
เมื่อวานนี้เรียนแบบไหนครับ
เรียนออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์เรียนที่ไหน
ที่ห้องหอพักค่ะ
เอาไมค์ลงอีกหน่อยครับ เอาเรียนที่ห้อง วันนี้ทำไมถึงได้เข้ามาในมอ
เข้ามาดูหมอค่ะ
มีเคยมาไหมห้องสมุด
ไม่เคยค่ะ
แล้วมายังไงกัน
เพื่อนรู้จัก
อ๋อก็เลยชวนกันมาใช่ไหม ที่นี่เย็นดีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เพื่อนก็มาจาก ที่คณะอะไรครับ บริหารเหมือนกันขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับพูดคุยหน่อยครับสักเล็กน้อย ชื่ออะไรครับถือไมค์นิดนึง
ชื่ออานกร จันดีปุลครับ
น้องอะไรนะ
อานกร จันดีปุลครับ
ชื่อเล่น
เอครับ
ฮะ
เอครับ
เอน้องเอนี่จากโรงเรียนอะไร
มาจากลือคำหาญวารินชำราบครับ
เอาลือคำหาร เรียนคณะอะไรครับสาขาอะไร
ศิลปศาสตร์ ศึกษาศาสตร์เอกชีวะครับ
อ๋อเรียนครูชีวะนะครับวันนี้เป็นไงเรียนออนไลน์
ครับ ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างครับ
วิชา
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
แล้วของเราที่มากับเพื่อนนี่กลุ่มจากโรงเรียนเดียวกันไหม
ครับ โรงเรียนเดียวกันครับ
อ๋อ ปกติเราพักที่ไหน
ผมพักอยู่บ้านครับ เพราะว่าบ้านใกล้มอครับ
อ๋อพักอยู่บ้านในวารินใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อวานนี้เรียนแบบไหน
เมื่อวานก็เรียนออนไลน์ครับ
เรียนที่นี่ไหม เรียนที่มอไหม
เมื่อวานเรียนอยู่บ้านครับ
อ๋อเรียนอยู่บ้าน
ครับ วันนี้มาติดต่อธุระก็เลยได้มามอครับ
ทำไมถึงเลือกมาที่นี่อะครับที่ห้องสมุด
เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนเขาเคยมาเขาเลยพามาครับ
อ๋อครับ เป็นไงสะดวกสบายไหม
สะดวกสบายครับ แล้วก็เย็นด้วยครับ
อ๋อเย็นด้วยนะครับวันนี้เห็นใส่ชุดเครื่องแบบ
ครับ
นักศึกษามาด้วยเลย
ครับ
เป็นไงสวมเครื่องแบบ
ก็โอเคครับ
แต่ว่า ผูกไทไม่เรียบร้อยเล็กน้อยใช่ไหมเอาเป็นสบายๆก็แล้วกันเรียนออนไลน์
ใช่ครับ ครับ
นะครับภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจครับ
ครับ โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องกับเพื่อนสักเล็กหน่อยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
มาแล้วสวัสดีทั้ง3คนเลยสวัสดีครับถือไมค์หน่อย ชื่ออะไรกันครับ
ชื่อนายณัฐวุฒิงามศักดิ์ครับชั้นปีที่หนึ่ง
คณะอะไร
คณะศิลปศาสตร์สาขาการจัดการและการท่องเที่ยวครับ
อ๋อทางเที่ยวนะครับอีกคนนะครับ
ค่ะชื่อนางสาวโชติกานะคะ มาจากคณะบริหารศาสตร์สาขาบัญชีค่ะ
ครับผม
ค่ะชื่อนางสาวอรยาแสนศรีมาจาก คณะบริหารสาขาบัญชีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้วันที่2ของการเปิดภาคการศึกษาหรือว่าวัน15มิถุนายนนั่นเอง
ก็
เมื่อวานนี้เรียนแบบไหน
ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ <laughs> รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ก็ดี อ๋อ จริงๆถ้าเลือกได้อยากเรียนแบบไหน
ก็อยากมามอมากกว่าเพราะว่ามันจะได้เจอเพื่อนด้วยอะไรแบบนี้ได้รู้ความได้ทำความรู้จักกับเพื่อนด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อนต่างคณะยังรู้จักบ้างยัง
เพื่อนต่างคณะใช่ไหมครับ
อือฮึ
เพื่อนต่างคณะก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างครับ
อ๋อครับ เห็นพี่เขารับน้องออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วน้องออนไลน์ก็ไม่ได้มา ส่วนมากก็
ได้เข้าชมไหม
ได้เข้าชมนะครับมีการแสดงอะไรต่างๆกิจกรรมต่างๆใน
อืม
ที่เขาแบบให้เข้าร่วม ในออนไลน์ครับ
ครับ อ่า แล้วทำไม ทำไมถึงได้มาที่ห้องสมุดวันนี้
พอดีว่ามีเรียนออนไลน์ไปแล้วก็เลยมีเวลาว่างก็เลยได้เข้ามาในใช้ในห้องสมุด
อ๋อ เคยมาไหม
เคยมาอยู่
อ๋อ เคยมานะครับ น้องล่ะครับ เฮ้ย ต้องถามชุดเครื่องแบบนักศึกษาวันนี้มาเรียนออนไลน์แบบนี้ที่บ้านก็ใส่ชุดนักศึกษาไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
ใส่มามอกับเพื่อนเฉยๆค่ะ
เป็นไงบ้างได้รู้จักพื้นที่ต่างๆในมอเยอะบ้างยัง
ก็ดีค่ะได้รู้จักนั่นนี่ด้วย
รู้จักโรงอาหารยัง
รู้จักแล้วค่ะตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ มีที่พักหอไหนกัน
อยู่แถวหน้ามอนี่แหละค่ะ
อ๋อ ไม่ได้พักหอในเหรอครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ ครับ การเรียนออนไลน์กับเรียนแบบผสมผสานแบบนี้
ก็ดีค่ะแต่ว่าก็อยากมาเรียนในมอมากกว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวคงไม่นาน
ค่ะ
นะครับ ก็น่าจะติดตามประกาศมหาวิทยาลัยเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เรียนอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรกันนี่
ดูหนัง
ฮะ เฮ้ย เรียนออนไลน์แล้วมาดูหนังนะครับ ดีไหมห้องสมุด
ห้องสมุดดีครับสะดวกสบาย
ครับ แต่ว่าเราเรียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณครับน้องๆครับ ไม่เห็นหน้ากันเลย เดี๋ยวมีโอกาสคงได้เปิดหน้าโชว์กัน นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศของการเรียนออนไลน์นะครับ ในห้องบริการสื่อสดที่สำนักวิทยาบริการนะครับ ที่นี่โมบรรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ